ของตัวเองสักหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ก็อึดอัดมากครับ เพราะว่า รื้อเวทีไปประมาณสี่เดือนกว่าครับเกือบห้าเดือนครับ
สี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือน
ก็ ครับ
ถือว่าอืดไหมวันเนี้ย
อึดครับ
อืดเหมือนกัน
ครับ
หมัดคู่ต่อสู้เป็นไงหนักไหม
ยัง ถ้าโดนจุดก็หนักครับ แต่มันไม่โดนก่อนก็ไม่หนักครับ มันโดนถากๆออกไปทางหูครับ
สังเกตว่าเราเน้นแข้งซ้ายมาจัดการเขาโดยเฉพาะเลย
ครับ เพราะว่ามวยซ้ายกับมวยมวยขวากับมวยขวามันต้องตีหน้าอยู่แล้วครับ
แล้วก็เตะได้แบบจังหนับเลย
ครับ ก็มีหลุดบ้างครับ หลุดบ่อยครับ ยังหาจังหวะตัวเองไม่เจอครับ
อืม
มีจังหวะก้านคออยู่จังหวะหนึ่งอ่ะมันเขาทนได้หรือว่ายังไม่เต็มหรือไม่ถนัดหรือไงไม่ถนัดถนือหรือไง
มีครับ มัน มันมันโดนท่อนแขนก่อนครับ มันฉลับไปโดนครับ
อ๋อโดนท่อนแขนก่อนใช่ไหมก็
มันยังมันไม่ได้ตั้งใจเตะกันครับ
อ๋อก็เลยโดนแบบไม่หนักเท่าไหร่แต่เห็นก้านคออยู่ดอกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเสียดายนะถ้าก้านคอเต็มเต็มก็
เสียดายครับ เมื่อกี้ก็เกือบน็อกแล้วครับ
หมื่นเหรียญ
แต่มันทำไม่ได้หมดเวลาก่อนครับ
เหรออ๋ออยากน็อกใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
อยากน็อกนี่เพราะ
โบนัสครับ <laughs> เผื่อมีโอกาสครับ
อ่าเนี่ยเหมือนกันเลย
ถ้ามีอีกสิบวิอะได้แน่
อ๋อ
ครับ
แน่เสียดาย
อ่า
เออฮะ
โอเค
เรื่องของนวมซีออนไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเราแล้วมั้งตอนนี้
ไม่ไม่ครับ ก็ต่อยมาต่อยรถทุกวันก็มาสามครั้งครับ ครั้งนี้ทั้งที่สี่แล้วครับก็
อ่าฮะถือว่าคล่องแล้วล่ะว่างั้นนะก็ไม่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะข้อมือ
ครับ ก็ไม่กลัวแล้วครับ
อ่า
ไม่ครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ
อืม
อือหือ
เดือนหน้าต่อยได้อีกฮะ
ได้ครับ
โอเคอยากต่อยฮะ
อยากต่อยครับ
อืม
ไม่ได้ต่อยนานแล้ว
ที่เราหยุดไปนะหยุดหยุดไปนานเราไปไหนมาเรา
ก็ซ้อมครับ
ซ้อมแต่ว่า
ซ้อมบ้างก็หยุดบ้างครับ มีรายการให้ยกก็ถอนไปครับ เพราะว่าเจ็บ
เราทิ้งผลงานไว้ใครไฟต์ล่าสุด
ครับซ่อนรักครับ
อืมซ้อนรับ
ครับ
ที่ครับตัวได้แชมป์ใช่ไหมฮะที่ที่ได้แชมป์โรทูวันเนาะ
ครับบอกฮะ
ใช่ครับ
โอเคเลยแล้ว เอ่อวันนี้นี่ จริงๆ คนค่อนข้างเอ่อเห็นว่าค่ายวีนัมเนาะช่วงนี้มันน็อกมวยไทยเยอะเลยเราเราเก่งไหมตอนที่ขึ้นไปต่อย
ใช่ครับ ผมผมก็ไม่ได้กลัวอะไรคู่ต่อสู้ครับ แต่ดูเทปเขามีลูก back kick ลูกหนึ่งครับ
อ่าใช่ใช่
ก็โดนไปทีนึงก็เสียดเหมือนกันครับ
วางเหลียวหลังเนาะหมุนตัวเต็มเต็มเลย
ครับ ใช่ครับ
ว่าใช้ได้นะครับโอเคแต่ว่าวันนี้แข้งซ้าย เอ่อซ้ายหน้านี่ออกได้ดีมากนะฮะ
ครับ
โอเคไงฝาก แฟนๆหน่อยว่าติดตามเด็ดดวงเล็กยังไง
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปครับ ไฟต์ต่อไปก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคดีครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
โชคดี